คืออาหารที่สำคัญมากท่านโยงท่านเอาตัวหลักมาพูดคือเอาโยนิโสมนสิการ หรืออโยนิโสมนสิการ จากพระไตรปิฎกเล่ม19พระไตรปิฎกเล่ม19ข้อ522เรียกท่านชื่อว่าอาหารสูตร หมวด6แห่งโพชฌงค์ที่6อาหารสูตรเริ่มตั้งแต่ข้อ522สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงอาหาร เราจักแสดงอาหาร และสิ่งที่มิใช่อาหาร อาหารและสิ่งที่มิใช่อาหาร ของนิวรณ์ห้าและ โพชฌงค์เจ็ด แก่เธอทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัส นะ เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่า เป็นอาหาร ให้กามฉันทะ ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเกิด ที่เกิดแล้ว ให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย สุภนิมิต นี่ตัวที่หนึ่งเลย สุภนิมิตสุภนิมิตมีอยู่กระทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในสุภนิมิตนั้น สุภนิมิตหมายความว่าเรื่องดี เป็น มูลเป็นเขาเป็นเหตุ เป็นเครื่องหมาย ที่ดีมูลที่ดีเขาที่ดีเหตุที่ดีว่างั้นแต่สุภนิมิต ขณะนี้เนี่ยเห็นว่าดีหรือเห็นไม่ดี ไม่เห็นว่าไม่เห็นสิอโยนิโส ตอนนี้ การกระทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการ ไม่ถ่องแท้ไม่ใช่ไม่ใส่ใจไม่ละเอียดละออไม่ชัดเจน ไม่ลงไปถึงที่เกิด อโยนิโสมนสิการนี่เป็นคำที่ หมายถึงจุดเกิดจุดเป็นจุดสำคัญจุด ใครไม่เจอจุดนี้ จุดณหทัยรูป จุดทะณหทัยรูป จุด ที่คุณจะต้องมีรูปมีนามหทัยรูปและคุณจะต้องมีนาม มีปัญญา เข้าไปสัมผัสกับจุดนี้ ถ้าไม่มีปัญญาเข้าไปสัมผัสที่จุดนี้ พลาด ไม่ท่องแท้ ไม่ลงไปถึงที่เกิด ไปกระทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในสุภนิมิตนั้น